ทัตสึมากิโหดคุ้มค่าพอที่เราจะไปเปิดหากันหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวน้องทัตสึมากินะครับให้คุณผู้ชมหลายท่านเลยที่ต้องการอยากจะรู้ว่ามันดีจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูความโหดและความน่ารักของน้องกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลย Stella Gold Plus ร้านรับบริการเติมเงินเกมมือถือเกือบทุกเกมเลยตอนนี้นะครับมีแพ็กเกจเติมเงินเกม One Punch Man World เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจอยากไปเติมนะครับเติมถูกเติมเองเติมไวนะครับไว้ใจ Stella Gold Plus ได้นะครับเติมได้โดยที่เราไม่ต้องออกเกมเลยนะครับผมใครที่อยากจัดแพ็คคัดสรรแบบพิเศษก็ไปเติมกันได้นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code add ไลน์ของทางร้านแล้วก็ไปสอบถามค่าบริการกันได้เลยนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง thinkertle เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man World นะครับว่าด้วยเรื่องน้องทัตสึมากินะครับ skill ส่วนใหญ่ของน้องนะครับเป็น skill ตีหมู่หรือว่า skill เอ โอ อี นั่นเองครับและประเด็นคือเป็นตัวเดียวนะครับในตอนนี้ที่สามารถเดินไปตีไปได้ด้วยครับเราสามารถเดินไปด้วยตีไปด้วยได้เลยครับถ้าอยู่ในสถานะพลังจิตนั่นเองครับแถม skill ของน้องแต่ละ skill นี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทัตสึมากินะครับผมเล่นยังไงและเล่นประมาณไหนนะครับมาถึงเรื่อง skill ของทัตสึมากินะครับผม skill โจมตีปกตินะครับจะเป็นการใช้พลังจิตนะครับบังคับเศษสิ่งก่อสร้างนะครับเพื่อโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับเมื่อโจมตีนะครับแต้มพลังจิตนะครับที่อยู่ข้างหน้าศัตรูนะครับก็จะเพิ่มเช่นกันนะครับมาถึง skill แรกหรือว่า skill Q นั่นเองครับจะเป็นการนี่ครับเป็น gravity นั่นเองครับเป็นแรงโน้มถ่วงครับกดลงมาข้างล่างนะครับเพิ่มหลอดสีเขียวเช่นกันนะครับและมาถึง skill E หรือ skill ที่สองครับผมจะเป็นการนี่ จะเป็น black hole นั่นเองครับเป็นดูด black hole เป็นวงนั่นเองครับและ skill นี้นะครับจะเพิ่มนะครับค่าพลังจิตที่อยู่ติดตัวกับศัตรูมากที่สุดเลยนะครับผู้ชมครับอ่ะแล้วทีนี้เมื่อเราทำนะครับค่าพลังจิตที่อยู่ติดตัวศัตรูจนเต็มนะครับผม skill R หรือ skill ที่สามของเราจะใช้ได้นะครับหรือว่าระเบิดพลังจิตนั่นเองครับเมื่อระเบิดแล้วเราสามารถแปลงร่างนะครับเป็นนี่ครับร่างพลังจิตได้เลย เมื่ออยู่ในร่างพลังจิตนะครับเราจะได้แต้มนะครับผมหอกนะครับหอกพลังจิตทั้งหมดสี่หอกนะครับเราสามารถกดคลิกโจมตีปกติค้างนะครับจะลงหอกอย่างนี้เลยครับสี่ดอกเมื่อลงหอกไปนะครับออร่าตรงกลางจะขึ้นมาครึ่งหลอดนะครับซึ่งถ้าอันเนี้ยขึ้นเต็มนะครับเราจะสามารถใช้ทอร์นาโดพลังจิตได้อีกหนึ่งดอกด้วยนะครับแต่ว่าร่างพลังจิตจะหมดไวมากนะครับเมื่อคุณได้แค่ศูนย์ดาวนะครับถ้าคุณอยากจะให้ทัตสึมากินะครับผมเล่นง่ายๆ ดังนั้นคุณจะต้องหาทัตสึมากิซ้ำอีกหนึ่งตัวเพื่อทำ ซี หนึ่ง ให้ได้ครับมันจะสามารถยืดเวลานะครับจากสถานะร่างพลังจิตนะครับสิบห้าวิยืดขึ้นไปอีกเยอะเลยทีเดียวครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นพลังจิตใหม่แล้วกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราผมขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนเก็บค่าพลังจิตก่อนนะครับติดตัวโอเคแล้วทีนี้เราก็ทำให้มันเต็มนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเมื่อเต็มแล้วเราก็ก็จุดระเบิดแล้วก็แปลงร่างครับแปลงร่างเป็นร่างพลังจิตครับแล้วทีนี้เราก็ใช้ skill ได้รัวๆครับขณะที่เราอยู่ในร่างพลังจิตนั้น เราสามารถเดินไปด้วยแล้วก็ใช้ skill ไปด้วยได้เลยครับนี่ทั้ง black hole ทั้ง gravity เลยและทีนี้ตรงกลางเต็มแล้วครับปึ๊บขอจุดชนวนระเบิดก่อนครับนี่และนี่ครับพายุทอร์นาโดนั่นเองครับและลงดาบเรื่อยๆครับถ้าเราลงดาบเรื่อยๆนะครับผมดาบพลังจิตเรื่อยๆตรงกลางก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นเราก็ค่อยตีไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเป็นศูนย์ดาวครับร่างพลังจิตมันจะอยู่แค่สิบห้าวินะครับมันจะหมดไวมากๆเลยคุณผู้ชมครับดังนั้นนี่เลยก็ต้องทำให้ไวที่สุดมา combo แบบรัวๆเร็วๆเลยครับนี่ลงทั้งดาบนะครับพลังจิตนะครับผมแล้วก็ ระเบิดไปเลยครับโคตรแรงเลยครับระเบิดทอร์นาโดพลังจิตนี่แรงมากครับคุณผู้ชมครับนี่เดินยิงไปด้วยแล้วก็ระเบิดจุดระเบิดไปครับมันจะได้คงอยู่ในสถานะของร่างพลังจิตต่อได้เรื่อยๆนั่นเองครับดังนั้นต้องรีบใช้ skill ครับห้ามหยุดห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าคุณพลาดไม่แต่น้อยนะครับร่างพลังจิตคุณจะหมดเลยนะครับจะไม่ได้ต่อทันทีเพราะว่ามันศูนย์ดาวไงแต่ถ้าเป็นหนึ่งดาวนี่คุณจะเก่งมากแล้วก็แบบชิลมากเล่นชิลมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับนะครับ skill ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวทัตสึมากินะฮะเอาเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน Impression Arm นะครับของเจ้าตัวทัตสึมากิกันดีกว่าครับแต่ละอันนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับระดับ R นะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับสี่สิบนะครับอันนี้เป็นขั้นแรกนะครับผมและนะครับ skill จะเป็นการรักษาตัวเองต่อเนื่องนั่นเองครับอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากสถานะเนาะไปที่ เอส อาร์ ครับผม เอส อาร์ นะครับผมจะทำให้นะครับผมทุก skill ในสถานะระเบิดพลังจิตนะครับจะเพิ่มอัตรา critical skill เลยนะครับผมดังนั้นเราอาจจะได้เห็น skill คีรัวๆก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ skill ติดตัวจะเป็นการเพิ่มโบนัสพลังโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับจะเพิ่มค่าสถานะโจมตีพิเศษขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและไปดูกันที่ระดับ เอส เอส อาร์ ครับระดับ เอส เอส อาร์ จะเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานและเพิ่ม damage critical นะครับของหอกพลังจิตและทอร์นาโดพลังจิตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห อันนี้เพิ่ม critical นะครับส่วนอันนี้เพิ่ม damage critical ผมบอกเลยโคตรแรงนะฮะโคตรแรงนะครับผมและ skill อาวุธนั่นเองครับ skill ของอาวุธนะครับยังสามารถช่วยให้พันธมิตรนะครับต้านทานเอฟเฟกต์เหน็บชาเผาไหม้และโคม่าต่อเนื่อง สี่สิบ วิอีกต่างหากด้วยนะครับเผื่อเจอไอ้พวกวัคซีนแมนที่มันช็อตเรารัวแบบนี้นะครับจะได้ไม่รำคาญนะครับคุณผู้ชมครับและนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมศักยภาพนั่นเองครับศักยภาพของน้องนะครับผมเมื่อถึงหนึ่งดาวนั่นเองครับหรือผมบอกว่าถ้ามีตัวซ้ำหนึ่งตัวนะครับจะยืดนะครับผมเวลาต่อเนื่องของสถานะระเบิดพลังจิตนะครับจากสิบห้าวินะครับเป็นยี่สิบห้าวิซึ่งค่อนข้างที่จะนานขึ้นเกือบครึ่งเลยนะครับและทำให้เพิ่ม damage อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเมื่ออยู่ในฐานะระเบิดพลังจิตนะครับโหโคตรดีผมบอกเลยนี้ดีมากครับต้องหาสองตัวมาเพื่อทำ ซี หนึ่ง ให้ได้ครับและข้ามไปที่ ซี หก เลยครับเมื่อถึง ซี หก นะครับเมื่อจุดระเบิดนะครับผมจำนวนหอกพลังจิตจะเพิ่มจากสี่เป็นแปดเลยนะครับเป็นแปดเลยนะครับผมทำให้หอกพลังจิตของคุณอ่ะคุณลงทีเดียวอ่ะคุณสามารถระเบิดทอร์นาโดพลังจิตได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องมาจุดระเบิดสองรอบครับจุดระเบิดรอบเดียวคือลงทอร์นาโดได้เลยครับโคตรโกงเลยครับอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับศักยภาพนะก็จะมี ซี หนึ่ง กับ ซี หก นี่ครับที่ทำให้ตัวมันโหดขึ้นมากๆเลยนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอาน้องทัตสึมากินะครับไปลองปราบมังกรกับหมูดูเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้จะปราบมังกรให้ดูแล้วกันนะครับเปิดมา step เดิมนะครับผมเราหลบก่อนเลยมันจะพ่นไฟใส่เรานะครับซึ่งตอนแรกนะครับทัตสึมากิยังไม่มีร่างพลังจิตนะครับก็หลบเหมือนปกติเหมือนเดิมเนาะนะครับพยายามตีไปเรื่อยๆครับหลบเหมือนไซตามะไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังเดินตีไม่ได้โอเคค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแพทเทมโอ้ยเชียโดนยิงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราสแปมไปเรื่อยๆเลยครับและมันต่อยแล้วเราก็พุ่งหลบมาหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ยิงฟรี support ไปหนึ่งทีและพอมันหันมาดูที่มันจะทำอะไรเหมือนมันจะพ่นไฟใส่ครับหลบเลยถ้ามันชาร์จอย่างนี้คือหลบข้างหลังด่วนครับไม่งั้นมันพ่นไฟใส่เราได้แน่เพราะว่าเราอยู่ข้างหลังมันพ่นกลับหลังไม่ได้ มันจะติดไข่มันเองครับเห็นป่ะมันพ่นติดไข่มันครับมันพ่นไม่โดนเราครับโอเคแล้วทีนี้ผมมีพลังจิตแล้วนะครับระเบิดพลังจิตจุดระเบิดเรียบร้อยและหลบครับหลบหางไปหนึ่งดอกไอ้ที่เราก็ spam skill ไปรัวๆแล้วก็เดินยิงแบบชิวๆไปเลยทีนี้เอาละทีนี้มันต่อยแล้วก็รอหลบครับแล้วนี้ก็เดินหลบไปเลยครับหลบวงอุกกาบาตที่มันจะตกลงมาแล้วก็ตีแล้วมันจะกวาดมือแล้วก็หลบแบบชิวๆครับเรายืนยิงแบบระยะกลางได้ครับจังหวะนี้แล้วมันพ่นไฟต้องมาอยู่ข้างหลังครับอยู่ตรงห่างนี่คือชิวมากนะถ้ามันพ่นไฟครับโอเคพยายามอ้อมนะครับเดินเลาะๆนะครับเดินอ้อมมาข้างหลังมันนะครับเราจะชิวมากๆแล้วมันจะยิงไฟอีกแล้วหลบได้ครับหลบชิวสปอร์ตและหางเหมือนจะขาดแล้วดูดิโอ้โห skill คือ skill หมู่คือแรงมากดูดิแป๊บเดียวนะครับผมมอนสมาธิหายไม่พอหางขาดแล้วด้วยครับแล้วก็ตีฟรีสปอร์ตไปเลยครับ ตีไปเลยครับโอเคเก็บค่าพลังจิตครับและตอนนี้ระเบิดพลังจิตไปพร้อมกับแปลงร่างนะครับปลดสถานะนะครับร่างพลังจิตนั่นเองครับและเราก็ยิงแบบรัวๆสปอร์ตแล้วมันหมุนเราก็หลบแบบอุ้ยเชี่ยโดนได้ไงวะหางไม่มียังโดนอีกเหรออืมไอ้เปรตเอ้ยไอ้กิ้งกือโอเคแล้วมันต่อยสองทีเนี่ยตรงนี้หลบง่ายผมบอกเลยหลบง่าย pattern มัน pattern เดิมๆครับโอเคเราก็ยิงฟรีสปอร์ตครับมา คือเราก็ระเบิดพลังจิตไปเรื่อยครับถ้าใครทำเร็วๆมันก็ไม่ต้องระเบิดบ่อยครับมันก็จะต่อเนื่องในสถานะร่างพลังจิตรัวๆเลยครับยกมือไปโยกไปครับยกมือไปโยกไปคือชิวจัดชิวจัดมังกรบอกพ่นไฟติดไข่อีกแล้วนะครับพยายามอ้อมอยู่ข้างหลังมันสบายชิบหายเลยอยู่ข้างหลังโอเคแล้วมังกรยังไงต่อยอีกแล้วเหรอต่อยอีกแล้วก็หลบไปหนึ่งดอกครับโอ้โหเดินยิงฟรีจัดๆและ ultimate ไปครับมาและดึงมันขึ้นมาไอ้มังกือดินเนี่ยดึงมันขึ้นมาจับลอยเลยเหมือนลูกโป่งนะจังหวะนี้ก็บีบเข้าไปบีบเข้าไปครับบีบไปลูกชิ้นอืมบีบไปลูกชิ้นโอ้โหถ้าเป็นในการ์ตูนนี่คือตัวแตกไปแล้วจังหวะนี้บีบไปครับแล้วก็โอ้โหเสกนะครับดึงตึกใหญ่ๆมาทับไปหนึ่งทีครับระเบิดทั้งประเทศระเบิดทั้งโลกเลยนะครับแต่ไม่ตายแน่นอนก็ยังรอดอยู่นะครับยังรอดอยู่โอเคเหลือกี่เหลือเหลือเท่าไหร่โอ้โหเหลือแปดหลอดไม่เป็นไรครับเราชิวครับมันจะพ่นไฟนะครับจังหวะนี้ถ้ามันพ่นไฟเราพยายามอ้อมมาอ้อมมาข้างหลังมันนะครับเพราะว่ามันจะพ่นตดเอ้ยพ่นตดอะไรพ่นติดเนี่ยพ่นติดตัวมันเองโอเคแล้วมันห่อเรียบร้อยแล้วเราหลบยิงต่อหลบแบบพลังจิตรัวๆแล้วมันต่อยอีกแล้วโอเคถ้ามันต่อยคือจะมีอุกกาบาตลงมานั่นเองครับแล้วทีนี้เหมือนมันจะคำรามแล้วหรือเปล่าอุ้ยมันจะพ่นไฟแอบหลังแอบหลังและประเด็นคือความโหดของทัตสึมากิครับอยู่ข้างหลังผมก็ตีมันได้ครับอยู่ข้างหลังผมก็เอาหอกพลังจิตแทงลงมาได้ครับ skill E skill Q ได้หมดเลยครับถ้ามีนะใช้ได้รัวๆเลยครับใช้ไปเลยอยู่โอ้โหแอบขนาดอยู่ข้างหลังยังใช้ skill ได้ครับโอ้โหใช้แบบไม่สนลูกใครโดนหมดนะครับไปใช้ไปเลยครับแล้วแบบค่อนข้างที่จะ burst burst ได้ไวมากๆเลยนะ skill ของทัตสึมากิโอ้เร็วแรงที่นุ่นโลกแถมเดินได้อีกต่างหากครับโคตรจะแบบเก่งมากๆเลยครับดังนั้นผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ควรมีติด ไอ ดีครับถ้ายิ่ง ซี หนึ่ง หรือเติมเยอะๆจน ซี หก เนี่ยผมบอกเลยยิ่งโหดมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับไปแล้วแบบสแปมรัวๆเนี่ยเดินวนโอ้โหเดินชิวเหมือนเดินกลางสวนสาธารณะแล้วก็ระเบิดหอกรัวๆครับระเบิดทอร์นาโดรัวๆครับโอ้โหสบายยิงบึ้บๆไปเลยเห็นไหมยิงสบายแล้วมันต่อยใครวะน่ะอยู่นี่พี่อยู่นี่ครับน้องโอเคแล้วยิงไปเรื่อยๆโอ้โหโอเคดูเหมือนว่าสถานะพลังจิตจะหมดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเฮ้ยเฮ้ยพ่นไฟปะเนี่ยพ่นไฟเปล่าหลบก่อนโอเคหลบได้เหมือนกันครับโอเค เราก็สแปมอยู่ไกลๆอย่างห่วงๆครับโอเคแล้วเปลี่ยนเป็นร่างพลังจิตไปและจังหวะนี้มันพ่นไฟโอเคพ่นขึ้นฟ้าอย่างนี้สบายชิวหลบไปหลบมาครับหลบออร่าอยู่ข้างล่างครับชิวๆและมันต่อยแล้วต่อยพื้นก็ไม่เคยดูจะโดนเราอะเราเดินอ้อมไปอ้อมมาอย่างเงี้ยพอมันจะหมุนมาครับและจังหวะนี้ยังไงตายหรือเปล่าโอเคสกัดขาลงไปครับไล่ล่าแล้วก็จัดการครับตายไปนะครับผมผมบอกเลยว่าผมได้ทัตสึมากิมาเอามาลองกับไอ้บอสสองตัวทั้งบอสหมูทั้งบอสมังกรเนี่ยผมเล่นรอบเดียวผ่านทั้งคู่เลยครับเนื่องจากผมมาเคยเล่นมาแล้วแต่ว่าทัตสึมากิเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งด้วยครับมันทำให้เราเล่นง่ายด้วยครับส่วนเจ้าราชาหมูครับผมก็ไม่ปล่อยเหมือนกันครับผมก็เอาทัตสึมากิไปตบมันมาแล้วเหมือนกันครับสำหรับราชาหมูก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับก็สรุปเลยนะครับผมทัตสึมากินะครับเป็นตัวที่ทุกคนนะครับควรจะหาติดไว้สักตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยครับเก่งแรงน่ารักด้วยนะครับผมทุกคนครับไปหากันมาเลยไปหาติด ไอ ดี ไว้เลยครับถึงไม่มีดาวก็ต้องควรหาติดไว้เลยครับผมบอกเลยเป็นตัวที่ทำให้คุณเล่นง่ายตัวหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่ชอบรีวิวนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า